ข้าวเกรียบมะม่วง
ฤดูกาลนี้มะม่วงเยอะใช่ไหมคะ เรามาแปรรูปกันหน่อย ก็ถือว่าเก็บไว้ทานได้นานด้วยค่ะ
อันดับแรกก็กวนมะม่วงเสียก่อน ปกติก็จะปั่นละเอียด แต่วันนี้แค่นี้ก็พอละกัน เดี๋ยวจะไปนวดกับแป้งอีกทีนึง ซึ่งแป้งที่ใช้ก็คือแป้งมันค่ะ เป็นแป้งมันสำปะหลัง ตอนนี้เราก็มาเทส่วนผสมกันนะคะ เริ่มจากเทแป้งมันสำปะหลังลงไปค่ะ แล้วก็เอามะม่วงที่กวนเสร็จยังร้อนๆอยู่นะคะ ค่อยมาหยอดลงในแป้งค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าคนไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยหยอดแป้งทีละนิดละนิดแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะลืมบอกอัตราส่วนไปค่ะ ปกติก็จะใช้แป้งครึ่งต่อครึ่งนะคะ อย่างเช่นแป้งหนึ่งกิโลเราก็จะใช้มะม่วงสุกครึ่งกิโลค่ะ หรือว่าแป้งมันสองกิโลเราก็จะใช้มะม่วงสุกหนึ่งกิโลค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนั้นก็แล้วแต่เราชอบนะคะ ถ้าอยากใส่พริกไทยกระเทียมก็ได้ค่ะเพื่อให้รสชาติ หรือว่าเราจะใส่น้ำตาลลงไปเพื่อเพิ่มความหวานอีกนิดก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่กลัวว่ามะม่วงไม่หวานพอ แต่ที่ทำอยู่ตอนนี้คือไม่ใส่ค่ะ อยากได้รส original หรือว่ามะม่วงแท้ๆเลยค่ะ ก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีผงฟูด้วยค่ะ ใส่ผงฟูลงไปด้วยนะคะ แต่ก็แค่เล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ระหว่างที่หยอดมะม่วงที่กวนอยู่ แล้วก็แป้งนะคะ มันร้อนอยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็ค่อยๆคนไปนะคะ เมื่อผสมแป้งกับเนื้อมะม่วงกวนเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมานวดแป้งค่ะ แต่ว่ามะม่วงกวนก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ใส่ถุงมือซะหน่อยค่ะ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากับเนื้อมะม่วงค่ะ เราก็จะนวดนานหน่อยนะคะ จนกว่าแป้งจะได้ที่ค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะพยายามนวดให้แป้งกับเนื้อมะม่วงเข้ากันดีที่สุดเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ก็จะทำการทดสอบนะคะ ลองปั้นดูซะหน่อยว่ามันปั้นได้หรือเปล่า อื้อหือ ค่อนข้างเหลวค่ะ ปั้นไม่ค่อยจะเป็นก้อนเท่าไหร่เลย ก็คงจะปั้นวางบนซึ้งไม่ได้แล้วล่ะค่ะ วิธีการก็คือใส่ถุงค่ะ ไปนึ่งให้สุก แล้วก็สังเกตว่าถ้าใสก็คือสุกค่ะ แล้วเราก็นำมาพักให้เย็นไปแช่ตู้เย็นค่ะ ถึงขั้นตอนที่นำออกมาจากตู้เย็นค่ะ หลังจากแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ เราก็จะมาฝานค่ะ มีดที่ใช้ฝานก็ต้องมีความคมนะคะ พยายามฝานให้บางที่สุดค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าแดดจัดเราตากหนึ่งแดดก็ได้ค่ะ ตากได้ครึ่งวันก็ไปกลับอีกด้านก็ได้แล้วค่ะ นี่ก็คือข้าวเกรียบที่ตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมาทอดกันค่ะ น้ำมันที่เราใช้ใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ทิ้งข้าวเกรียบมะม่วงลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ สังเกตว่าข้าวเกรียบเราก็จะยืดพองตัวแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องทอดให้ไหม้นะคะ เอาพอเหลืองกรอบ ตอนนี้เราก็ได้ข้าวเกรียบพร้อมทานแล้วค่ะ มาทานข้าวเกรียบมะม่วงด้วยกันนะคะ ก็อร่อยใช้ได้อยู่นะ